บังเยดัม ฮันซึงอู ร่วมด้วย สิบสอง หนุ่มวง BUS พร้อมเสิร์ฟความฟินที่งาน Merry Pop Festa วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ช่วงนี้แฟนๆ K-POP และคอซีรีส์เกาหลีได้หวีดรับดาราศิลปินตัวท็อปจากแดนกิมจิกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียว และในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ณ ธันเดอร์โดมเมืองทองธานี ทาง YGLOBAL ผู้จัดใจดีของไทยก็ขอแปลงกายเป็นซานต้าส่งมอบความสุขส่งท้ายปี ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไปกับคอนเสิร์ตรวมศิลปินฮอตทั้งไทยและเกาหลีมากความสามารถที่งาน Merry Pop Festa สองพันยี่สิบสาม โดยทัพศิลปินงานนี้มีทั้งบังเยดัม อดีต main vocal ความสามารถรอบด้านแห่งบอยแบนด์วง Treasure รวมไปถึงฮันซึงอู ดาราศิลปินหนุ่มฮอตจากวง Victon และเวที Produce เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นอกจากนี้ยังมี สิบสอง หนุ่มวง BUS Because of You I Shine จากรายการ Survival ชื่อดังอย่าง เซเว่น เอท ไนน์ Survival ซึ่งสมาชิกนั้นประกอบด้วย สิบสอง หนุ่มไอดอลไทยสุดฮอต ทั้งหมดพร้อมมาสาดความสุขเป็นของขวัญคริสต์มาสแก่แฟนๆชาวไทยแบบจุกๆจัดเต็มท่ามกลางแสงสีเสียงที่ทางผู้จัดเตรียมเนรมิตให้คริสต์มาสปีนี้จะเป็นคริสต์มาสที่สุดฟินสำหรับแฟนๆทุกคน บัตรงานนี้ยังมีเปิดจำหน่ายทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วายโกลบอล แดช มิวสิก ดอท คอม พร้อมสิทธิพิเศษแบบปังๆอีกเพียบ แฟนๆติดตามความเคลื่อนไหวงานนี้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ YGLOBAL ผู้จัดงาน